สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ เอาวันนี้เข้ามาเยี่ยมยามครูบาอาจารย์ครับผม นะฮะอยู่บ้านอาจารย์อ้นแคนเขียวนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังมาโฟกัส อ่าย่างไส้กันนะครับผม <laughs> ของแท้ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ด้วยท้อง ท้อง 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 โอ้ เห็นยังครับพ่อน่ะ ไป ไปไปไปเอาพากันไปทักทาย เอ่อเชฟ เชฟเอ่อ
สวัสดีครับ ผม
บู
กุมภาครับผม
เฮ็ดหยังครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอียงอ่ะ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
เอาเป็ดอยู่ตีนั่นน่ะ
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งคนสิมากินน้ำ
โอ้ <laughs> เอาเพื่อพี่เพื่อน้องตัว อืม
ที่สิบ่คู่เชียวกันแซ่บดีที่ล่ะ
นี่ละ ของแท้ของแสบมันแสบอยู่บ่
ว้าย
มันแมนบ่
กัดกุมภาได้เฮ็ดแล้วมันก็ที่สุดแหละ
ที่สุด
แม่
ปาด ปาดโถแมนอีหลีเลยพี่น้องครับฟดลงลวง แม่นบ่ภาษาบ้านเฮาเอิ้นลงลวงบ่
โคตรบกบก
ฟดบกบกโอ้ยเนาะ
จะเป็นมัน
ไทยหมุกกับไทยอันกาสินบ่คือกันตัวนี้ ฟดบกบก อือหือ เยี่ยมยาม อ่าบ้านอาจารย์อ้นแคนเขียวครับวันนี้ก็เลย กัดกุมภาก็เลยจัดเมนูพิเศษครับให้ อาจารย์อ้นนะครับแล้วก็ทีมงาน <coughs> มื้อนี้ นะมื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาใส่เสียง อ่า cover ของน้อง เปียโนนะฮะลูกสาว อ่าของพระเอกนิวมุกดา นะครับเป็นผลงานเพลงอีหยังก็คือเฮาบ่ทันได้ ไอ้บ่ทันฮู้เด้เพลงหยัง
ไม่ได้บอกครับอุบอิบไปอยู่
อ๋อเอาอุบอิบอุบอิบอ่าโอเคอุบอิบกินข้าวแล้วจังบอกเนาะเออกินข้าวแล้วจังบอก โอ
เบิ่งเมื่ออย่างแล้ว
้ยมืออย่างเฮาสุดหล่อครับสุดหล่อสุดหล่อ สุดยอดนะครับ
ทีมงานต้นสะเดา
ทีมงาน
ทีมงานต้นสะเดาครับ
ต้นสะเดาครับผม อืม
บาเบิ้งสตูดิโอ
ของแท้ขมบ่ขมกับเบิ่งแต่ทีมงานต้นสะเดาเอารถไปขมบ่ขมก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> ของแท้ของแท้ เออนะครับทีมงานอ่า รอกินข้าวแลงห่วมผ้ากันก่อนครับพี่น้องครับมีฮอดตำบักหุ่งมีหยังแน่นี่
เราจะได้กินประมาณตีสองครับ
เออมันมันประมาณนั้นอยู่แล้วหมู่เฮาน่ะ อืม โอเคเอาเมนูมันสิเป็นจังไดแซ่บบ่แซ่บพุ่นละบาดซิมพุ่นละพี่น้องครับ
นะ ยังเมืองหมดแล้วครับ
เออจังเบิ่งบาดแล้ว อย่าซอยนิ้วก้อยใส่น้ำเด้อ อืมบ่ได้เด้ เชฟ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 ต้องมืออาชีพ เอาละครับพี่น้องครับเอาจังพอพอพอกันใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง
ครับฝากด้วยนะครับ
กัด กุมภาอ่า Jo1 Official ฟุนแล้วปาโธ่ไม่ธรรมดา
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
ยิ้มไปเปื่อยปะ <laughs> ไปเลยพี่น้องครับผม